มันอยากเฮ็ดจังได๋ เวลาคนกินมันก็กวน เฮ็ดกับบาปมันเลยเนาะ แง้วๆ
ขี้เดียดนะ โอ๊ย เบื่อเด้ สบายดีพี่น้อง วันเข้าพรรษา สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่านเด้อ วันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง อุ้ย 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 ไผเขียวๆ วะนี่ หึ บ่ ไผเขียวๆ วะนี่ <laughs> อ้าว จกมือเข้าไป จกเข้าไปแล้วก็ขยิบห้า เอาออกมา ยืน โอ้ กลัวมันแข็ง สบายดีป้าลุง เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ ช่างเด้ สวัสดีเด้อ FC ทุกท่าน อีว้าวนำ เฮ้ย เฮ้ย ช่างเด้ <coughs> ช่างมันเด้อ อีกหน่อยๆ อีกหน่อยๆ ช่างมันเด้อ อ่ะ กอดกัน กอดกัน แน่ หัวโดนอากู กอด กอด กอดเฒ่า เอากอดเฒ่า กอดเฒ่า กอดเฒ่า ช่างมัน ช่างมันเด้อ อิหยังดำ มึงเห็นหยัง
นี่ผัก
เฮ้ย เฮ้ย ว่าซั่น เฮ้ย ว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง นี่ผักไว้ก่อนพี่น้อง
ฝนกะรินพรำๆ พี่น้องจ๋า
ไปกินกับลาบอันงัวน้องมีนา
ตกแต่เมื่อวาน โอ้
แล้วมีนาแต่งงาน
โอ้โห ตกแต่เมื่อวาน ยันตอนนี้ บ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละ พี่น้องเอ้ย
บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 มันก็ตก มันตกแล้วนะ
โอ้ย กูคันง่อนเด้ คันง่อนก็เกาบ่ได้บัด
มึงก็โยนมีนา
<laughs> โยนอีมีนาถิ่มบ่ มึงมีนา กูปงมึงก่อน กูสิเกาย้อน
ถิ่มอึบลงมาขาอันแม่เฒ่าอีนี่เด้อ
ช่างมัน มื้อนี้บ่ออกมาด้านนอกเลย บ่มีแฮงออกมา เมื่อยล้าว่าซั่น ปกติสิคลานออกมานี้ <laughs> ให้แข้วนี่นะ ให้แข้วนี่นะ หันมาเบิ่งป้าลุงพี้ หันมา หันมา เขียว กินมือนะ เขียว โอ้ หันก็บ่หัน โอ้ย ข้างภูยายมัง
บ้ากำลังเคี้ยวขึ้นเด้อ
กำลังลามสองเครือ ผู้เจ้าเฮิงบ่ได้สิลุก มาเบิ่งข้างภูนั่นเนาะ สิลุกมาเบิ่งข้างภูนะป้าลุงเอ้ย บ่ ป้าลุงเอ้ย ป้าลุง มันก็ได้แม่ใหญ่สิลุกนะป้าลุง มาอีกแล้ว บ่ขาดระยะเลย อาบู อาบู กินข้าวเที่ยงหาก็แล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปซื้อปิ้งไก่ยายเขียวมากินข้าวกับตำบักถั่ว มื้อนี้ มื้อเช้านี้อ่อมกบพี่น้องเอ้ย อ่อมกบใส่หน่อไม้ส้ม ฝีมือเจ๊ดำ โหโหโห แฮงๆ มาแฮงมา เนาะ เสียงรถบ่ซะ โอ้ย นี่ลูกมึงส่องนำรถ ส่องเดี๋ยวนี้
แล้วมันมักเบิ่ง
เออ เว้านำป้าลุง เว้ามึงดู อยากได้ อยากได้บ่ลูกบ่ กินแต่มือ เอ้ย เอ้ย อยากได้บ่ลูกบ่ น่ะเด้ น่ะเด้ น่ะ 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 สิเอา อยากได้ เอาบ่เป็น ยังเอาบ่เป็นอยู่ บ่ลูก เฮ้ย คนหัวล้านๆ นี่ หน้าเฮาน่ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาพี่น้อง มันยืดแน่แหละ คนขี้บาปสกปรกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเถิดมันยืดอยู่เหรอ ซาอยู่ในนี่แหละ บ่หลับพี่น้อง บ่ได้หลับ บ่ได้หลับ มื้อนี้ยังบ่ได้หลับเลย เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้หลับดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งตีนก็บ่ได้ห่มผ้าซ้ำอะ จะห่มให้แม่แนวใด
ใส่
อีหล่าอย่าตีแฮงเด้อ เฮือนเพื่อนเด้อลูกเด้อ แม่ใหญ่
มา มา มา
ให้แม่ใหญ่นอน อย่าปากดังเลย ให้เราหลับ หลับตาหลีเจ็บพี่น้องเอ้ย หลีมัดหลีเจ็บ น่ะ คันซ่ามาตรงเฮือนหัวพี่น้องเอ้ย บ่ว่าหลังใด เฮือนเฮาน่ะก็หัว แต่เหนือยันใต้ เฮือนเจ๊ดำก็หัวแต่นอกยันใน จะแม่นสาด จักสร้าง สร้างใด โอ้ย กินข้าวเข้าไปบ่คืออืดแท้ซุบาดนี้ โอ้ เบื่อกระเพาะนี่ ได้กินหยังเข้าไปก็เจ็บท้องนี่พี่น้อง เว้านำลูกพี่น้อง ตอนลูกนั่งกินข้าว กูสิม้มวันศีลอยู่บ่สูเอ้ย ให้มันม้มวันศีลได้ว่าซั่น มื้อนี้ก็วันศีลใหญ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เจ็บแฮง แฮงกว่าแต่ละมื้อพี่น้อง หนัก แต่คนใจแข็งบ่ลุกมาคางโอยๆเอๆ เฮาเบิ่งเฮาก็ฮู้ เจ็บพี่น้องเอ้ย อดไว้ กั้นไว้ น้ำตาก็ไหล
มันเบาจริงแล้วมันก็พูดได้
ลุกเองก็บ่อยากได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาหัวขึ้นมาใส่หมอนก็บ่ได้มื้อเช้านี้ หนักลงแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนเด้อ คอมเมนต์ก็ได้แต่กดใจอ่านอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นเข้าใจเนาะ กับอีกอย่างมันบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย ที่เฮาโหลดคลิปลงไว้นะ เฮาปะไว้พี่น้อง เป็นชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ออกไปไสเลยเด้ เฮาอยู่แต่ในเฮือนนี้ แล้วก็แล่นออกไปซื้อแนวอยู่แนวกินแค่นั้นละพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็แล่นออกไปเฮือนบ่าวบอย เท่านั้นละ เพิ่นหั้นก็อันนั้นอันนี้หมด ก็แล่นขึ้นไปซื้อปากซองพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อแลงลูกเต้ามาหมดแล้วว่าสิแต่งขันขอขมาเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดบ่มาแล้วก็อย่าเนาะ ลูกหลานก็ได้ ลูกก็มีแค่สี่คนนี่แหละ หลานนอกอาจก็มีอยู่หลานก็เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตา ที่ให้กำลังใจตลอดมา เอื้อยน้องลูกหลาน ญาติพี่น้อง ไปนั่งข้างลาวโลด มีแต่น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย ไคแต่ออกมาแนวนี้ ตอนบ่าวบอยมาแล้วก็พากันไห้ใส่กันกับบ่าวบอย ก็นั่งเฝ้าอีก ตอนเที่ยงนี่ก็ญาติพี่น้องขึ้นมาแล้วก็ไห้ พากันไห้พี่น้องเอ้ย สงสาร สงสาร อยากแบ่งความเจ็บความปวดได้ บ่มามันสิออกอีกได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เว้ามาดอกพี่น้อง บ่เว้ามาดีกว่า เว้ามาแล้วก็หมอพี่น้องเอ้ย น้ำตานะ ก็ทำใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทำใจสุดๆ พยายามปลอบใจตัวเอง แต่เฮาก็เคยผ่านจุดนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าพ่อหั้นแหละเพิ่นเสียมาก็ 9 ปี 10 ปีแหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้โซแบบ นอนติดสาดติดหมอน เพิ่นไปเพิ่นมา แล้วก็เป็นมื้อเดียวแล้วก็ไปโลด เฮาก็ทำใจบ่ได้คือกันพี่น้อง ตอนเฒ่าพ่อเสียนะ ไห้ทืบเฮือนจนเฮือนสิหัก เพิ่นก็เสียอยู่เฮือนหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไห้ทืบเฮือนจนเฮือนสิหัก อยากให้พ่อคืนมาหา แต่ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง ความตาย มันบ่เว้นไผออกไผเลยพี่น้อง บ่เข้าไผออกไผ สิรวยสิจนกะ เฮาน่ะคิดแนวนั้นจั่งอยู่ได้พี่น้อง สิรวยสิจนสิทุกข์สิยาก ตายหมดพี่น้องเอ้ย บัดคิดไปแนวนั้นผัดวะเดะ คิดไปว่าบ่ได้มีแต่เฮาหั้นนะพี่น้อง ผัดวะ วะออกมา คิดใส่ลูกใส่เต้า ใส่เอื้อยใส่น้อง ใส่ชาวบ้าน เออ บ่ได้มีแต่เฮา ผัดวะออกมา พี่น้องเอ้ย เจ็บ มื้อนี้ก็ให้บีบแข้งบีบขาให้ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เก่าน่ะบ่ได้ให้บีบ เฮาไปบีบว่ามือเฮาหนัก เฮากำค่อยๆ เนาะ มือใหญ่เนาะพี่น้อง เอิ้นกฐินมาบีบ กฐินอีลอยน่ะมือเบา ให้อีลอยมาบีบให้กู เพราะว่า แต่เก่าบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดแล้ว เดี๋ยวนี้เจ็บปวดไปเบิดพี่น้องเอ้ย เบิดแฮงอ่อนล้า แถมมาเว้าให้ลูกตกใจ ชีวิตวันศีลอยู่บ่เด้ ให้มันวันศีลได้ปะวะ วันศีลคือวันพระหั้นแหละพี่น้อง วันพระใหญ่ วันเข้าพรรษา สั่งยามาก็กินบ่พอปานนั้น ลาวอยากเตะขวดยาถิ่มพี่น้องเอ้ย มันบ่เซาแล้ว ยาอิหยังก็พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาแก่กาลไผมันเนาะ แต่ว่ายังบ่ถึงเวลาหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังอยู่ต่อไป ไผบ่ได้อยากให้ตายเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูก เป็น 100 ปี 1000 ปีพู้นแหละ แต่ว่าไผก็ยื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาไผมันแล้วก็ไป ถ้ายื้อได้ก็ไผสิบ่อยากยื้อเนาะพี่น้อง ยื้อชีวิตได้ ซื้อชีวิตได้นะสิซื้อพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปานใดก็สิขอ สิยืมมาใส่ สูไผติงเฮ็ดหยังเบาะ กูบอกว่าอย่าติงแฮง ยังว่า เฮือนมันเพื่อนน่ะ โอ้ย หายลูกหลาน เปลี่ยนกันเข้ากันออกอยู่หั้นแหละพี่น้อง ข้างเพิ่นน่ะเนาะ เวลากินข้าวน่ะก็บ่ได้กินอยู่ไกล กินอยู่ใกล้ๆ แล้วก็สายตาบ่ได้ออกจากเพิ่น คอมเมนต์เฮาอ่านทุกคอมเมนต์พี่น้อง แต่ว่าบ่เว้าออกมาดอก แต่ส่วนหลายก็กำลังใจนี่แหละ มีแต่คอมเมนต์สองคอมเมนต์นั่นแหละที่เพิ่นเว้าบ่ดี ที่เพิ่นเว้าบ่ดีเนาะ ที่เพิ่นบ่หวังดีกับเฮา เฮาก็บ่เอามาใส่ใจดอก ก็สิเก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย หน้าดำหน้าก่ำหน้าขี้ร้ายก็เต็มหน้ากล้องก็อดทนเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ก็ดีที่มันบ่ดำแฮง ช่วงหว่างดำนาน่ะดำแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้มันลงแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นหมึกเป็นหมึกอยู่ หน้าก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็ ลูกสาวเพิ่นทางศรีสะเกษเจอดีเนาะ ถือฝ่ามือใหญ่ จักผู้ใดมาตีแข้ง เที่ยงคืนลุกมา ลุกปูดปีดมาแนมหาไผก็บ่เห็น ตีปุ๊บแล้วก็ลุกปั๊บโลด พอคราวหนึ่งอีกเที่ยงคืนกว่า เสียงเกาอยู่กวาดกวาดอยู่ตารางพี่น้อง เฮาก็แล่นออกไปเบิ่ง ความเกานั่นก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย <coughs> จักว่าหยังมาเฮ็ดมาอันนั้นพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ คำติชม